ต้นน้ำชุมทาง แผ่นดินกลางสามจังหวัด พระราชดำริอ่างบางกำปรัด เรืองประวัติเจ้าแม่ มหัศจรรย์แท้ถ้ำวิมานเมฆ บ้านช้างตาย หมู่ที่สาม ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ตำนานคชสาร สืบสานประเพณี ประชารู้รักสามัคคี เศรษฐกิจดีมีความพอเพียง หมู่บ้านพึ่งตนเองได้ เข้มแข็งด้วยประชาร่วมใจ เติบโตอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข
ครับสวัสดีครับผม นายมนตรีศรีจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลเขาดินนะครับตำบลเขาดินมีความมั่นคงทางอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ มีแหล่งมีการแบ่งปันและมีการบริโภคอาหารที่ปลอดภัย วิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ เป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียง พอประมาณและมีภูมิคุ้มกันที่ดี เกือบทุกครัวเรือนในตำบลเขาดิน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีปาล์มน้ำมัน และยางพารา และอีก หลายครอบครัว ก็ทำการประมงนะครับ มีการทำปศุสัตว์ควบคู่กันไปเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แทบทุกครัวเรือนและปลูกผักสวนครัวกินเองเป็นการลดต้นทุนในการดำรงชีวิต ผักที่เหลือจากการแบ่งปัน เหลือจากนั้นก็นำไปขายในตลาดชุมชน เกิดรายได้เสริมให้ครอบครัวการปลูกผักส่วนมากก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์มูลสัตว์และก็ใช้น้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือน ครับก็หน่วยงานหลักก็มีสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับของ อำเภอนะครับ ที่ดูแลให้ความรู้ ให้อบรมนะครับแจกเมล็ดพันธุ์ผัก ให้แก่ชาวบ้าน ให้ความรู้นะครับในถูก หลักตามเศรษฐกิจพอเพียง ที่ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ได้ถูกต้อง และเกิด รายได้แก่ครอบครัวในตำบลนะครับเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมดูแลชาวบ้าน ได้อย่างดีนะครับ
นอกจากนี้ทางหมู่บ้านยังมีการทำเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชน ซึ่งเป็นแนวทางการทำเกษตรที่เน้นความปลอดภัยและยั่งยืน โดยไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์และสอดคล้องกับวิถีชีวิตวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของชุมชนท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนในชุมชน มีการแปรรูปผลิตผลในบ้านเพื่อเป็นการถนอมอาหารและใช้ประโยชน์ในครัวเรือนในรูปแบบต่างๆ เช่นการทำมะม่วงแช่อิ่ม น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห การดงหน่อไม้ การทำปลาแดดเดียว โดยทางหมู่บ้านยังคงมีตลาดนัดชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งรวมอาหารและสินค้าพื้นถิ่นของบ้านช้างตาย เปิดโอกาส ให้สมาชิกในหมู่บ้านได้นำผลผลิตและสินค้าต่างๆมาจำหน่ายสร้างรายได้สร้างความมั่นคงทางอาหารและสร้างความสัมพันธ์ให้กับสมาชิกในชุมชน ตัวอย่างของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี
ครับ ที่กับปลูกผักสวนครัวปลูกพืชของที่กินได้นะครับของกินได้ของที่ว่า อ่าต้องใช้ชีวิต ต้องกินต้องกินต้องอยู่ทุกวันนั้นต้องคุ้มปลูกไว้ไม่ว่าบวบไม่ว่า อีปลาได้ตรงนี้นะสับรสตรงนี้ผมปลูกไว้ อ่า ส่วนหมากให้ให้คนข้างบ้านแจกคนข้างบ้านนะครับเลือดแจกขายได้ค่ายมั่งนะครับชีวิตร่างยาการเที่ยงกันมีความสุขดี
การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ทางหมู่บ้านมีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ คัดแยกขยะ นำกลับมาใช้ซ้ำ หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย หรือถังขยะลดโลกร้อน มีการสุขลักษณะในบ้านโดยการจัดบริเวณบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคและพาหะนำโรค มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันประชุมประจำเดือนหมู่บ้าน และวันสำคัญต่างๆ มีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่าประหยัดและเกื้อกูล โดยนำทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่มาสร้างคุณค่าและเพิ่มมูลค่า เช่นการใช้น้ำจากการซักผ้ามารดน้ำต้นไม้และผักบริเวณข้างบ้าน นำเปลือกไข่ที่จะทิ้งมาทำน้ำหมักจุลินทรีย์ นำเศษผักเศษอาหารมาทำปุ๋ยหมักใส่ต้นไม้ มีการปฏิบัติศาสนกิจพิธีและความเชื่อเป็นประจำ โดยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนในชุมชน และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และประชาชนในหมู่บ้านมีการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งมีการร่วมกันจัดงานวันปากปีปากเดือนวันศาสตร์เดือนสิบ อันแสดงถึงความรักสามัคคีและความร่วมมือกันของคนในชุมชน มีการร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา ซึ่งก่อให้เกิดการรวมพลังในพื้นที่หมู่บ้านตำบล โดยเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติงานได้อย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน มีการเยี่ยมครัวเรือนเปราะบางในพื้นที่โดยมอบถุงยังชีพให้ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง จัดกิจกรรมการออกกำลังกายและกีฬาให้คนในชุมชน เพื่อให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดและเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชน หมู่บ้านมีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ โดยมีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการในรอบปีและงานอื่นๆ ที่ประธานกรรมการหมู่บ้านหรือคณะกรรมการมอบหมาย มีการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของประชาชนในพื้นที่ทั้งในด้านชีวิตและทรัพย์สิน มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการจัดชุดลาดตระเวนประจำหมู่บ้านในการช่วยสอดส่องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนภารกิจจัดตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดสำหรับฟื้นฟูสภาพผู้เสพยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ทางหมู่บ้านมีการใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่นข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองคและแผนพัฒนาหมู่บ้าน และยังมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการชุมชน โดยให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการวางแผนตัดสินใจ ทางหมู่บ้านมีระบบเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง โดยมีกลุ่มอาชีพ และผู้ประกอบการที่หลากหลาย และมีการขยายผลการอบรมตลอดจนเป็นวิทยากรให้ความรู้และฝึกอบรมประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งมีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล และมีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยทางหมู่บ้านได้ผ่านการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน และมีผลการประเมินในระดับอยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ความสุขของคนในชุมชน ไปพร้อมกับการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีสืบสาน ทางหมู่บ้านจึงมีโครงการจัดงานวันศาสตร์เดือนสิบตำบลเขาดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการทำจัดวันศาสตร์เดือนสิบ เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านเป็นปราชญ์ชุมชน ที่มีความรู้ความสามารถในการทำจาก เขียนแบบลวดลายเป็นครูแกะลายกนกและลวดลายจาก ซึ่งเป็นงานฝีมือที่โดดเด่น และเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไป จึงได้มีโครงการทำจัดสอดแทรกในงานบุญ ประเพณีให้กลับมามีชีวิตสวยงาม และโดดเด่นอีกครั้ง โดยยังคงความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนอย่างต่อเนื่องสืบไป โดยทางหมู่บ้านมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อสืบสานภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ของชุมชนให้คงอยู่สู่คนรุ่นหลัง รวมทั้งส่งเสริมความภาคภูมิใจในรากเหง้าทางวัฒนธรรม และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในด้านสังคม และเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน